สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำชีวิตประจำวันของเรากันนะก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะก็ถ้าใครอยากรู้นะว่าเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะ แต่ก็มันอาจจะไม่มีตาม เหมือนปกภาพนะเพราะว่ามันจะมี EP ที่2นะไปดูกันเลย EP แรก โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็นอนอยู่เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้เราพากอยู่นะคะจริงๆไปคลิปเรานั่นแหละ ตื่นมาเราก็จะดูโทรศัพท์เลยนะคะนิสัยไม่ดี โอเคค่ะแล้วเราก็ไปอาบน้ำนะ ไปเลือกเสื้อผ้ากันอันนี้มันไม่ใช่ทุกวันที่เราทำหรอกมันเป็นบางวันของวันที่แม่บอกให้ทำ โอเคค่ะพอเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะเราก็จะลงไปอาบน้ำกัน ถ้าถามว่ามุ่งหน้าไปตรงไหนคลิปนี้มีโหลดกดไปที่เมนูแล้วก็ชาและอีดิทนะทุกผู้ชม นะ อาบน้ำสระผมเหมือนตอนเลยที่เราอยู่บ้านเก่าอะ อุ้ย มองเห็นไหมเนี่ย โอเคแล้วก็มา ล้างมือ โอเค ล้างมือก่อนนะอย่างก่อนที่เราจะไปล้างหน้าเราก็ต้องล้างมือ ก็ล้างหน้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนทำท่าทางวันไหนกว่าอื่นๆเนาะ โอเคค่ะก็วิ่งไปเปลี่ยนชุดที่ชั้นบนนะ อะไรของเราเนี่ย โอเคค่ะพอเราใส่ชุดเสร็จแล้วเราก็มาดูวิดีโอกันนะ นะนี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าดูเรื่องอะไรคือเรื่องนี้สนุกเหมือนกันนะไปติดตามด้วยนะทุกคน นี่ช่อง Mona Sakura school นะคะก็ฝากไว้ติดตามกันด้วยนะ คือคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ให้ติดตามแล้วก็ดู <laughs> แค่ค่ะเราไม่มีข้าวนะคะเราก็จะไปซื้อข้าวที่ตลาดกันนะคะปกติพ่อจะพาไปซื้อแต่อันนี้เป็นในเกมไงไม่มี โอเคก็ปั่นจักรยานไปเลยเนาะ นี่วางกระเป๋าก่อน พอวางกระเป๋าเสร็จเราก็รีบไปปั่นจักรยานไป ตลาดสุขสันต์กันเลยนะคะก็ถ้าใครอยากไปตลาดสุขสันต์กับ ถ้าใครอยากได้ไอดีตลาดสุขสันต์แล้วก็ บ้านชั้นบนก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไอดีไว้ให้ตรงคำอธิบายเลยนะทุกคน ก็คือแบบคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่เป็นชีวิตประจำวันเนาะ โอเคค่ะ แล้วเราก็รีบๆปั่นไปบนจักรยานเนาะ เพราะว่า เราอยู่ในห้องยา โอเคนะ เลี้ยวมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเนาะ คือ shader สวยมาก นี่นะทุกคนจะเห็นตลาดสุขสันต์แล้ว ก็เดี๋ยวจะทิ้ง ID ไว้ให้นะ โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวเราขอไปจอดรถก่อนเนาะทุกคน คือเราต้องจอดรถใต้สะพานนี้นะ นี่มีจักรยานลูกค้ามีคนอยู่ด้วยนะตลาดนี้ โอเคก็เดี๋ยวเราขอ เข้าตลาดสุขสันต์ก่อนนี่มีคนด้วยนะ แต่ที่เราให้ ID ไปอ่ะ มันไม่มีคนเนาะ เพราะว่าเราต้องเอาคนมาวางเองนะคะ โอเคเนาะ นี่นะเป็นตลาดสุขสันต์ แบบนี้นะ มีเนื้อสดลุงชาร์ตด้วย แล้วก็ ผลไม้ป้าเจี๊ยบ ผักสดป้าเจี๊ยบอะ โอเคนะ เราก็จะมาซื้อผักสดป้าเจี๊ยบกัน โอเคเราขอผักคะน้าไม่มีผักคะน้านะเราซื้อมะนาวมาแทนแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ นั่นค่ะต้นซุปปลาลีน ซื้อมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนซื้อเสร็จ ขอบคุณค่ะ นี่นะ ขอบคุณด้วย คือคนข้างๆเขาช่วยแนะนำของได้นะ โอเคเนาะ ก็เราได้ของที่ต้องการมาแล้วนะ เราก็จะกลับบ้านกัน เราทิ้ง ID ไว้ให้2อันเลยนะ ตลาดชุมชนหรือไม่ก็ตลาดสุขสันต์นะ กลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว10 โมง 11 โมงเนาะ เดานะ ตอนเอาคนมาวางอะคือเหนื่อย เหนื่อยมาก ต้องกดคุยกดอะไรเนี่ยลืมซื้อรองเท้าเดี๋ยววันหลังค่อยมาซื้อรองเท้าแล้วกันนะ ก็ EP 2 ก็น่าจะมีตามปกคลิปนะ เฮ้ทุกคนนี่เห็นฟาร์มซากุระไหม ตอนแรกนะว่าจะตั้งตลาดเป็นตลาดซากุระอะ แต่มันกลัวมัน ซ้ำของช่อง Lovely Sakura ก็ ไม่ได้โปรโมทนะคะ นี่ทุกคนมีนั่นด้วยนะ ที่ซ่อมรถมีอู่อะ โอเคค่ะแล้วก็ จะปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วเนาะคือจะบอกว่าแถวเนี้ยมาผิดซอยไปซอยต้องข้ามถนนไปนู่นอีกโอเคคือเราเลี้ยวผิดซอยอะ พูดง่ายๆโรงพยาบาลเกือบแวะแล้วทุกคน จะแวะทำไมแล้วไม่ได้เป็นโควิดนะก็ช่วงนี้โรงเรียนยังไม่เปิดก็เรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ เนี่ยคือจริงๆต้องเลี้ยวซอยนี้จะเลี้ยวอยู่แล้วแต่ดันจะไปออกซอยนู้นนึกว่ามันรูมันว่างเนี่ยแต่คือต้องกลับรถจ้า <laughs> โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะคือ ดีเวอร์เลยเกม SAKURA เนี่ยเกมที่เรารักมากเลยนะคะ รักกว่าแอปอื่นในโทรศัพท์เลยมีเกมโทก้าไลเวิลด์ด้วยนะคะ พูดเรื่องนี้ด่อนนี่โอเคเนาะก็จะบอกว่า นี่จ้าโป๊ะแตกจ้า <laughs> โอเคท่านผู้ชมไปกินข้าวในบ้านกันคือจะบอกว่าซื้อต้มซุปมาด้วยนะคะ โอเคแล้วก็เข้าไปในบ้านกันนะ ต้มซุปเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ โอเค นี่ต้มซุปแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคือแบบอร่อยอร่อยอะทุกคน โอเคต่อไปเราก็มานั่งดูทีวีนะคะนี่ค่ะทุกคนช่องนี้นะ คือเป็นคลิปสนุกนะ <laughs> โปรโมทช่องตัวเองอีก แล้วก็มานอนเล่นไถถลายไปวันๆก็เล่นนะคะมีเล่นโทรศัพท์ด้วยนะ โอเคแล้วก็ปีนป่ายปีนบนที่นอนปีนไปมาทุกคนคือไม่มีอะไรทำโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมี EP 2